สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เบิ่งค่ะคนพามา <laughs> ค่ะ เก็บเห็ดค่ะ พอดีเห็นดอกหนึ่งก็เลยถ่ายเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาตั้งไลน์นอนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคลิปก่อนๆนะนี่ตั้ง ไลน์ตั้งมันบ่บ่ชัดไหมพี่น้อง เบิ่งมันเห็นบ่ชัดเนาะ ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ เพราะว่าเก็บแบบฟ้าวๆนี่ มันมืดมาค่ำโพด อุ้ย เดี๋ยวค่ะมื้อนี้ก็มาค่ำอีกแล้วจ้ะ ธุระบ่แล้วก็บ่ได้มาพี่น้อง ค่ะพี่น้องนั่งลงค่อยพ้อได้พี่น้อง นี่จ้าอีกดอกหนึง นั่งลงแล้วก็แนมหา ค่อยสิเห็น ดอกน้อยเพิ่น เดี๋ยวเราจะเอาไว้กันเด้อค่ะ แต่ว่าดอกนี้น่าจะเอาได้แล้ว ดอกนี้เอาเลยเด้อ แต่มีอีกสองดอกที่ทิ้งไว้ เดี๋ยว อันนี้ดอกนี้ทิ้งไว้ ดอกนี้ยังอ่อนๆ เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยว น้อยๆเมื่อวานยังมาบ่เห็นจ้ะ มื้อนี้กลับมาเบิ่งใหม่ มามายามลูกน้อยๆจ้ะพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าจ้ะ ยังใหญ่ได้อีกจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเอา นี่ดอกใหญ่ดอกนึงที่นี่บ่เห็นเมื่อวานนี่ We can pick the yesterday. We don't see them. เมื่อวานมันเก็บได้เลยนี่ที่จริง โอ้ย มันโผล่อะ ปิดไม่หมด อีกดอกนึง อืม งามๆ เอ้า ไม่งามเลย นี่ใหญ่เต็มที่เพิ่น พี่น้อง เมื่อวานว่าจะมาเบิ่งตรงนี้บ่ได้มา เลยเข้ามาเบิ่งมื้อนี้จ้ะ เบิ่งดอกเบ้อเร่อเลยจ้ะ ดอกเบ้อเร่อเร่อเลย See that? I think about to come here yesterday. อืม พี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ ใหญ่เต็มที่ ของพันธุ์นี้ งามแฮง เบิ่งอันนี้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ คืออันนี้แห้ง แต่มันคือใบไม้แห้ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดอกเบ้อเร่อเทอเลยอ่ะ It's a big one. ให้ดูนะคะ ความใหญ่ นี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ ยังดอกเล็กกับดอกใหญ่ See, has baby still. A baby. อันนี้อันนี้ได้ละ นี่ baby ตรงนี้ออกออกช้า ออกหลังเขา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ยังได้อีกเด้นี่ แต่ก็เอาได้อยู่ เดี๋ยวเอานี้ไว้ก่อน นี่อีกดอกหนึ่ง Look, one more right here. นั่งปิดดอกน้อยอยู่พี่น้อง หันมาเจอดอกนี้ค่ะ เอ้าดอกอีหยังนี่ กระดูก กวาง อุ้ยสองดอกนำกัน นะจ๊ะ มีอยู่สองดอก เอาไว้ก่อนจะน้อยน้อย อุ้ยแต่อันนี้ได้อยู่เด้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ค่อยมาเก็บพร้อมกัน ตรงนี้กำลังดอกเล็กอยู่จ้ะนี่ เห็นปะ บริเวณนี้ดอกน้อยอยู่ ปิดไว้ก่อนแหละ นี่อีก <laughs> Look, I walk past them. Look at the have two of them here. It's a baby one. ลูกพี่น้อง ยังดอกน้อยอยู่จ้ะนั่นที่หลักนี่ ดอกยังเล็กอยู่ แล้วนู่นอีกดอก นี่ดอกนึงหม่องที่เคยเก็บปีที่แล้ว กลับมาก็จะหุ่นดอกนึงอุ้ยดอกนู่นน่าจะใหญ่ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ไว้เด้อค่ะเด้อ ดอกน้อย เอาไว้ก่อน ดอกนี้เอาได้ละ โอ้ผลอีกดอกหนึ่ง ข้างหน้าพี่น้อง ดอกนี้ก็ได้ละ อืม อุ้ยสวย สวยสวยแล้วจ้ะ ลูกน้อย ลูกน้อย เดินเดินเลยพี่น้อง ดอกนี้เอาได้ อืม บ่ใหญ่เนาะ แถวนี้นะคะ ปีที่แล้วก็มาเก็บแม่นบ่ ไปย่างมาเฮาก็มาจำหม้องเก่าอะเนาะ จำหม้องเก่าไว้เฮากลับมามันต้นเก่าอะค่ะ Because you should remember the one we picked last year and you come back, you come back, you're gonna find some. There's your own stuff. พี่น้องบอกยืนบอกแฟนเห็นมาทางนี้ เกือบมันเหยียบเนี่ย ดอกพอดีแล้วอะ เกือบเหยียบเลยค่ะ ยืนอยู่นี่เลยนี่อยู่ใต้ โอ้นั่นดอกน้อยเพิ่น นั่งลงก็เห็น เนี่ย ดอกมันเล็กอยู่ โอเคพลิกพลิกพลิก อืมย่างผ่านมาเมื่อวานบ่เห็น มาเก็บมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย อันนี้ฮอยเหยียบ Honey, someone step on this one already. How the impossible? <laughs> เป็นไปได้จังไดนี่ โดนเหยียบอ่ะ เอาไปเป็นเชื่อแล้วกัน อ้อ แล้วพี่น้องเก็บดอกนี่ลืมถ่ายเบิ่งเบิ่งดอกน้อยอยู่นี่อีก เห็นทีละดอกสองดอกพี่น้อง ไว้นี่แหละ Look at that. Look at that.
Oh, the big one?
<laughs> บอกแล้วว่ามันอยู่ใต้แบบใบไม้จังซี่คนว่าเขาบ่เห็นแม่นบ่มันอยู่อันหญ้านะจ๊ะ เออบ่กล้าเปิดแล้วเนาะย้านวันนี้ก็เลยส่อง ว้า real big oh oh boy, look. <laughs> Oh my god. จนสิเหยียบค่อยสิเห็นพี่น้องเอ้ยแดดแห้งโพด แนมบ่เห็น หม่องเก่าโอ้นี่อีกดอกหนึง หึนั่งลงค่อยเห็นแล้วค่ะ นี่อยู่ใต้ใบไม้แล้ว ใต้หญ้าแล้วพี่น้อง ย่านงูก็ย่าน มันหก ตรงนี้อีกดอกหนึง โอ้พี่น้องถ้าบ่ฮู้หม่องนี่ย่างทั่วทีปนี่คือบ่ได้ดอกเด้อเห็ด เออต้องฮู้หม่องแล้วค่ะ นี่มาหม่องเก่าที่เคยเก็บจังซี่นะ ตัวอะไรแล่นเหยียบเนี่ย น้องเอ้ยมึงเนี่ย เสียบ่เลย บ่งามซ้ำ พี่น้องถ้าบ่แก่ก็บ่เห็นที่ละเนาะ จนดอกเหลืองพุ่นน่ะค่อยเห็น มันแดดเด้อพี่น้องมันก็สิหายากแหน่จักหน่อย เนี่ยค่ะ เตะบ่สวยเลยมื้อนี้คลิปนี้ ให้เบิ่งปลาเด้อค่ะนี่ปลาหกอยู่เด้ ปลาปีนี้หกเร็ว พี่น้อง มาหอดหมองแล้วเห็นแล้วดอกหนึงจ้า นี่ตรงที่เห็นแบบ ตรงที่เห็นปีที่แล้วแบบดอกใหญ่ๆเถาๆนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ พอดีเลยนี่มาหอด ใส่กำลังงาม อันนี้กำลังน้อยอยู่จ้ะมึงเนี่ย น้อยๆเลย เก็บไว้ก่อน พี่น้องจำได้บ่แต่ก่อนเนี่ยเห็นมาแต่ไกลๆอันนี้ บ่เห็นเลยนี่ เจอดอกหนึ่ง เบลเลอร์เธอย่างจนสิฮอดแล้วค่อยเห็นพี่น้อง โอ้ย Daddy look.
ใหญ่แห้งพี่น้อง มีด ใหญ่บอ อันนี้ ปกติตรงนี้มันหลายดอกมากเลยนะ เนี่ยค่ะพี่น้อง คนที่เขาตัดไปโคนใหญ่ๆค่ะ ดอกจังซี่แล้วค่ะ ดอกอ่อนเพิ่นนะ เนี่ยค่ะ ปีที่แล้วเห็นตั้งหลายดอกเลยตกอุ้ยนี่เด็กอีกดอกหนึ่ง Daddy under still under the leaf look เนี่ยค่ะ ดอกอ่อนๆนี่เลย ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ อืมหญ้า หญ้าดึงไว้ โอ้ พี่น้องเห็ด คลิปนี้ ไว้เป็นลีอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง นี่ ดอกนึงใหญ่ๆนี่ อืม อุ๊ยแห้ง เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง หายากจังเด้อ ดู อยู่ใต้อัน ชิกวีดเลยค่ะ อืม ปลายแห้งแล้วเนี่ย เนี่ย โอเคพี่น้อง ไม่มีเลยค่ะ วันนี้ วันนี้ทั้งมือได้คลิปเดียวนี่แล้วค่ะ นี่ได้แค่นี้แหละ เห็ด นะคะ คลิปนี้ ค่ะพี่น้อง ปิดคลิปแล้วเด้อค่ะ คลิปนี้ได้เท่านี้ สวัสดีจ้า อุ้ยเห็นอะไรแวบๆเหมือนเห็ด <coughs> พี่น้องให้มาจากทาง ตั้งตัวโบย แถมจ้ะ อุ้ยงามขนาด แฟนยืน เธอลำยางเป็นน้ำแนมลงมาน้ำนะเพิ่งค่ะ เห็ด หาต่ออีกหน่อยหนึ่ง แถมมาเอาอันที่เราปิดไว้นะจ๊ะพี่น้อง แถมแล้วเนี่ย ใหญ่แล้ว อุ้ย โคนเป็นงามงาม อันนี้ก็เอาแล้วแหละ เป็นดอกไม้ <laughs> ทิ้งดอกไม้ไว้ ดอกงามหนึ่ง เมื่อกี้เก็บสองดอกมาจ้ะ ดอกน้อย แล้วก็เดินมาก็มาเจอดอกนี้อีกจ้ะ พรมเก่าแล้วจ้ะ กลับมาหาเห็ด ปล่อยให้แฟนไปรถก่อน มาถ่ายเอ่อเทียมให้พี่น้องเบิ่งย่างมาบ่ไกลพี่น้องเอ้ย หนีแฟนมาต่อ หม่องเคยเก็บย่างเข้ามาเอ้า ได้ดอกหนึ่งเฉย คิดว่าคงจะบ่มีละบ่เห็นละพี่น้องมันหายากมันแนมบ่ยาก ก็แดดแฮงคัก